เออ เออขออนุญาตลงไปวิทยาทานนะโอเค ใส่บาทร้อยหนึ่งก็ดีแล้วเนี่ยอุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดน่ะ งูกับพญานาคเนี่ยนะเจ้ากรรมทั้งหมด เอ้าเดินดูลงยัง ยังไง ลงแล้วนะเอ้าขาออกมา เออ เอา รวยๆดี เป็นไร พลังมา
ไม่บอกเลย
เป็นไร
เอ็นเอ็นฉีกเอ็นหัวไหล่ฉีก
เอ็นหัวไหล่ฉีก ยกได้ไหมอ้าวยกดูดิก่อนทำพิธียกดูดิ
คือมันเป็นปกติแต่ว่ามันจะเจ็บแป๊บๆอยู่เรื่อยๆเวลาเรา
ตอนนี้ยกดูดิเป็นไงก่อนทำอ่ะ
ที่ก่อนทำยก
ตอนเนี้ยก่อนจะทำพิธี
มันมันไม่เจ็บแต่ว่าเวลาเรามันก็จะเจ็บ
เออแล้วตอนนี้ล่ะเจ็บป่ะลองเวียงดู เออ
มีตอนที่มันจะหมุนไปข้างหลัง
เอาหมุนดู
มันจะมันจะเจ็บตรง
ตอน
ตรงช่วง
ตอนเนี้ยหมุนนะเจ็บไหม
เจ็บ
เออ เดินดีไปเยอะๆไปเยอะๆโชคดี ไปปล่อยปลานะสักสองร้อยสองร้อยนะ สองร้อย
บาทหรือตัว
ร้อยบาทนี่แหละ นะ ซื้อในตลาดนะแถวจะท่านะไปปล่อยนะ
ค่ะ
อุทิศงูพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
เอ้าเป่าเส้นเอ็นได้แล้วดูสิโล่งไหมหมุนหมุนดู
ดีขึ้นค่ะ
เออรีบทำบุญนะเอ้าสร้อยมาเนาะโชคดี นะ ดีนะ โชคดี สู้นะ
ค่ะ
จ้ะ